นิทานเรื่อง ลูกกตัญญู ณ บ้านหลังเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในชนบท มีครอบครัวหนึ่ง มีสมาชิกในครอบครัว ที่อาศัยอยู่ร่วมกันได้แก่ พ่อชื่อสมชาย แม่ชื่อสมศรี ลูกชายชื่อสมบัติ สมบัติเป็นเด็กที่ไม่เอาไหน ไม่เคยช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านหรือทำงานอื่นๆเลย วันๆ สมบัติก็เอาแต่เล่นเกม กินนอน และเที่ยวเตร่ไปวันๆ ในวันหนึ่ง ขณะที่สมชายผู้เป็นพ่อนั้น ได้กลับมาจากการทำงาน และด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก็ต้องมาเจอกับสภาพบ้านที่รกรุงรัง และไม่มีอาหารเย็นเตรียมเอาไว้ สมบัติทำไมบ้านถึงรกแบบนี้ แล้วทำไมไม่ทำอาหารเย็นอีก สมชายผู้เป็นพ่อถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ซึ่งมาจากการทำงานทั้งวันนั่นเอง เขาทั้งเหน็ดเหนื่อย จากการทำงานมาทั้งวัน สมบัติลูกชายนั้น จึงได้ถอดหูฟังออกจากหู และไม่สนใจ สมชายผู้เป็นพ่อเลยสักนิด พ่อไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังยุ่งอยู่ สมบัติตอบสมชายผู้เป็นพ่ออย่างไม่สนใจใยดี ในคำถามและความรู้สึกของผู้เป็นพ่อ ไม่สนใจว่า สมชายพ่อนั้นจะเหนื่อยและไม่มีแม้กระทั่งคำถาม ว่าพ่อทำงานมาเหนื่อยไหม หรือว่ากินอะไรมาหรือยัง ในรอบๆตัวของสมบัติที่เขานั่งอยู่นั้นก็เต็มไปด้วยเศษขยะ ไม่ว่าจะเป็นซองพลาสติกจากขนมที่กินแล้ว แล้วเขาก็โยนทิ้งไปรอบๆ และขวดน้ำพลาสติก และยังมีแก้วและถ้วยจานที่เขากินแล้ว แล้วก็วางไว้เอาไว้รอบๆตรงนั้น สมบัติตอบสมชายผู้เป็นพ่อไปว่า ก็ผมกำลังเล่นเกมอยู่นะพ่อ สมบัติตอบโดยไม่หันมองหน้าสมชายผู้เป็นพ่อเลยสักนิด เล่นเกม กริยาและท่าทางที่ไม่เอาไหนของลูกชายทำให้สมชายนั้นโมโหมาก เขาสุดจะทนแล้ว เอ็งเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน ไม่คิดจะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านบ้างหรือไง สมชายพ่อนั้นเริ่มโมโหจัดหน้าแดงก่ำ ก่อนจะวางกระเป๋าสะพายนั้นลงกับโต๊ะอย่างจัง ทำให้เสียงนั้นดังกระทบไปทั่วบ้าน ก็ผมไม่ว่างนี่นา สมบัติยังคงเล่นเกมต่อไปและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้สมศรีผู้เป็นแม่ได้เดินเข้ามาในบ้าน เห็นสามีของตนเองกำลังโมโห ก็รีบเข้ามาห้าม เพราะกลัวว่าสมชายสามีนั้นจะตีลูกชาย เพราะเธอนั้นก็รู้จักสมชายสามีของเธอเป็นอย่างดี เพราะเวลาที่เขาโมโห ต่อให้เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่ ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณ สมศรีบอกพร้อมกับลูบไปที่แขนของสมชายผู้เป็นสามี เผื่อว่าจะทำให้สามีนั้นใจเย็นลงได้บ้าง จะใจเย็นได้ยังไง ดูสิ ลูกชายเราทำตัวยังไง ไม่เอาถ่าน ขี้เกียจ งานการไม่คิดจะทำ สมชายชี้ไปที่สมบัติ ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณ ฉันจะคุยกับเขาเองค่ะ สมศรีบอก คุณทำงานมาเหนื่อยๆ มานั่งพักก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะเอาน้ำมะตูมเย็นๆมาให้คุณดื่ม ดื่มแล้วคุณจะได้ชื่นใจ แล้วค่อยไปอาบน้ำอาบท่านะคะ แล้วฉันจะนวดให้คุณเอง เย็นนี้ฉันทำแกงสายบัว อาหารที่คุณชอบเตรียมเอาไว้ให้คุณแล้ว ว่าแล้วสมศรีภรรยาจึงได้รีบเดินเพื่อไปยกแก้วน้ำมะตูม และเธอเดินกลับมาพร้อมกับถาดใบเล็กๆ ที่ในนั้นมีแก้วน้ำมะตูมและทับทิมกรอบมาด้วย คุณดื่มน้ำมะตูมก่อนนะคะ กำลังเย็นชื่นใจพอดีเลย ส่วนเรื่องลูกน่ะ ฉันจะคุยกับเขาเอง สมชายผู้เป็นสามีรับน้ำมะตูมมาดื่ม คำพูดของภรรยาและน้ำมะตูมที่ดื่มแล้วหอมเย็นชื่นใจ ทำให้สมชายใจเย็นลงได้บ้าง สมศรีจึงได้เดินไปหาลูกชายของตนเอง ในขณะที่สมชายนั้นเริ่มใจเย็นลงแล้ว สมศรีได้เดินมาหาสมบัติที่กำลังขมักเขม้นอยู่กับการเล่นเกมนั่นเอง สมบัติ แม่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม สมศรีบอก สมบัติจึงหยุดเล่นเกมแล้วหันมามองแม่ มีอะไรเหรอครับแม่ สมบัติถาม สมศรีจึงไม่รีรอที่จะพูดคุยกับลูกชายไปตรงๆ ลูกรู้ไหมว่าพ่อกับแม่เหนื่อยมากแค่ไหน ที่ต้องทำงาน หาเงินมาเลี้ยงลูก สมศรีถามลูกชาย รู้สิครับ สมบัติตอบ แล้วทำไมลูกถึงไม่ช่วยพ่อกับแม่ทำงานบ้างล่ะ สมศรีจึงได้ถามลูกชายต่อ ก็ผมไม่ว่างนี่นา สมบัติตอบเหมือนเดิม ไม่ว่าง หรือว่าขี้เกียจกันแน่ สมศรีเริ่มเสียงดัง ผมไม่ได้ขี้เกียจนะครับแม่ สมบัติเถียง ถ้าอย่างนั้นก็พิสูจน์ให้แม่เห็นหน่อยสิ ว่าลูกไม่ได้ขี้เกียจ สมศรีจึงได้ตอบลูกชาย สมบัติเงียบไปชั่วครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพยักหน้า ก็ได้ครับ ผมจะช่วยงานบ้าน สมบัติบอก ลูกรู้ใช่ไหมว่าลูกจะต้องทำยังไง สมศรีจึงได้ถามลูกชายต่อ สมบัติรับคำสมศรีผู้เป็นมารดา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สมบัติก็เริ่มช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน และทำงานอื่นๆไปด้วย ที่พ่อแม่นั้นได้มอบหมายให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นช่วยสมศรีทำงานบ้าน ดูแลสวนผักที่ปลูกไว้กินเอง และออกไปหาผักปลาและอาหารตามธรรมชาติ เพื่อจะได้มาทำกิน และยังออกไปช่วยพ่อแม่ทำงาน และเขานั้นยังไปรับจ้างขนของและส่งของในตลาด พอได้เงินค่าจ้าง เขาก็นำเงินนั้นมาให้กับสมศรีผู้เป็นมารดาได้เก็บเอาไว้ สมบัติเอ้ย ลูกเก็บเงินเอาไว้เถอะนะ เป็นค่าเทอมและค่าขนมของลูก สมศรีได้ส่งเงินที่บรรจุในซองขาว คืนให้กับลูกชาย แม่ครับ ผมตั้งใจทำงาน และมอบเงินจำนวนนี้ให้กับแม่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากอะไร แต่ผมก็ตั้งใจที่จะมอบให้กับแม่ ให้แม่เก็บเอาไว้นะครับ เขากล่าวขึ้นด้วยสีหน้า และหน้าตาอย่างมีความสุข สมศรีผู้เป็นมารดาจึงได้รับเงินนั้นมา ขอบใจมากนะลูก พ่อกับแม่ดีใจเหลือเกิน ที่ลูกเป็นเด็กดีและมีความกตัญญู และช่วยพ่อกับแม่ทำงาน เพียงแค่นี้ พ่อกับแม่ก็หายเหนื่อยแล้ว กล่าวถึงสมชายผู้เป็นสามีเมื่อเขาเลิกงานกลับมาที่บ้าน เห็นสมบัติลูกชายตั้งใจช่วยงานบ้าน จัดเตรียมข้าวปลาอาหาร ผู้เป็นพ่อก็หายเหนื่อยแล้ว กลับมาแล้วเหรอคะคุณ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณทำงานเหนื่อยหรือเปล่า ยุ่งไหมคะ สมศรีผู้เป็นภรรยาถามสามีด้วยความรักและความห่วงใยอย่างเช่นทุกวัน ไม่เหนื่อยเลยคุณ สมชายตอบภรรยาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น และด้วยสีหน้าและแววตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ก่อนที่ทั้งสามคนนั้นได้มาร่วมรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน ส่วนทางด้านสมบัติลูกชายก็ได้ออกไปหาผักป่า เขากลายเป็นคนใหม่ ที่ขยันขันแข็ง และมีความรับผิดชอบมากขึ้น สมชายและสมศรีเห็นลูกชายของตนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมาก พวกเขาภูมิใจในตัวลูกชายของตนเอง ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกจึงได้รับประทานอาหารเย็นร่วมกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเป็นลูกที่ดี มีความกตัญญู คือการรู้จักช่วยเหลือพ่อแม่และมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองนะคะ นิทานจบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมติดตามรับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเรา ทำนิทานเรื่องอื่นต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ